สวัสดีชาวราศีเมถุนค่ะ ราศีเมถุนคิมมาอ่านความรักความสัมพันธ์ให้คุณนะคะ จะมีปัญหาในคลิปนิดนึงก็คือเสียงคิมอาจจะขึ้นขึ้นลงลงดังบ้างไม่ดังบ้างอยู่นะคะ ทนฟังไปปักหนึ่งก่อนแล้วกันนะคะ เพราะคิมเพิ่งจะสั่งไมค์ใหม่มายังไม่ถึงเลยนะคะ ก็ขอโทษด้วยละกันพยายามแก้ไขให้ดีที่สุดเลยนะ เอาละค่ะ เข้าเรื่องของดวงนะคะ อย่างที่บอกปักนี้คือ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคมนะคะ ไอ ดี ไลน์คิมอยู่ที่ใต้คลิปเลยค่ะ ตรงนี้ไปดูดวงส่วนรวมนะคะ เราไม่ดราม่ากันนะคะ ไม่มีความดราม่าที่นี่ อมยาดม ดมยาดมไปด้วยนะคะ ดมยาดมกูบอกว่าอมยาดมนะ ดมยาดมไป สวดมนต์ไปนะคะ นะ เวลาดูอ่ะ โอเคไหม เอาล่ะ คนชาวราศีเมถุน ขอดูหน่อยว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณที่ผ่านมาเป็นเช่นไร เอาล่ะ มาดูซิ ใบแรกจ้ะ Page of Cups ค่ะ สิบดาบ อื้อหือ The Temperance The Strength สองถ้วยค่ะ แล้วก็เป็นเจ็ดเหรียญ เอาล่ะสิ คิมมองว่าคนชาวราศีเมถุน คุณมีคนเข้ามาจีบคุณนะ คุณมีความรู้สึกใหม่ๆขึ้นเข้ามาในหัวใจของคุณเลย มันอยู่ได้ไม่นานค่ะ แล้วมันก็กลายเป็นความเจ็บปวด กูบอกได้เลย เท่านี้ไปก่อนขำๆนะคะ ขำๆ ทีนี้มาดูเขาคนนั้นของคุณสิ มาดูเขาคนนั้นของคุณค่ะ ที่ผ่านมาเขาเป็นเช่นไรนะคะ ขอดูหน่อย เดี๋ยวค่อยมาอ่านของคุณกันนะ เอาล่ะ มาดูสิ เอาล่ะ ใบแรกจ้ะ เป็น King of Pentacles เป็น The Empress ค่ะ เป็น สิบเหรียญ เป็นสองดาบ เป็นแปดเหรียญ แล้วก็เป็นหนึ่งเหรียญ เอาล่ะ คิมมองว่าตัวคุณนะคะ อย่างที่บอกคุณมีความรู้สึกใหม่ๆขึ้นมาในหัวใจของคุณ มันกำลังดีมึง มันเป็นความรู้สึกที่มึง มัน มันแบบกำลังกุ๊กกิ๊กน่ารักน่ารักเลยอะนะ แต่คิมมองว่ามันอยู่ได้แป๊บเดียวว่ะ มันอยู่ได้แป๊บเดียวเนี่ย คุณก็ได้รู้ว่าทั้งหมดมันคือการโกหกหลอกลวงทั้งหมดเลยนะคะ มันคือการที่เขามีครอบครัว คิมมองอย่างนั้น เขามีเมียด้วยมึง บางทีเผลอนี่มีลูกด้วยนะ คิมจะบอกให้นะคะ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือการที่เขา หยอดไปหาคุณหน่อยนึง กลับมาที่บ้าน อย่างเงี้ยนึกออกปะ ไปไปมามาแบบนั้น แล้วคุณแบบว่าเฮ้ย กูทนอยู่ในสภาพนี้มานานแค่ไหนแล้ว ตัวคุณกำลังแบบเสียดายความรู้สึกที่ให้เขานะคะ เสียดายว่าความสัมพันธ์อ่ะมันกำลังดีเลยอ่ะ มัน มันกำลัง คือมันกำลังชุ่มฉ่ำมากมึง คิมมองอย่างนั้นนะ มันกำลังดี มันเพิ่งเริ่มต้นได้ดีมาก สวยงามมาก กำลังฟุ้งเลยมึงกำลังฟุ้ง เป็นความรู้สึกที่กำลังฟุ้งมาก แล้วแม่งก็แบบเหมือน เหมือนฟ้าผ่าเลยมึงเปี้ยงเลย นึกออกปะ ฟ้าผ่าแบบเฮ้ยผ่า ผ่าแรงไปหรือเปล่าวะ ผ่าอย่างงี้กูตายดีกว่านะ คิมมองอย่างนั้น ตัวเขาค่ะ King of Pentacles อย่างที่บอกว่าตัวเขาอาจจะเป็นคนที่ คือไม่คุยก็แปลกแล้ว ถ้าถ้าเกิดเขาไปคุยกับใครแล้วใครไม่คุยกับเขาตอบเนี่ยมันก็แปลกแล้วนะคะ เพราะเขาคิดว่าเขาค่อนข้างที่จะดูดีมากนะฮะดูดีดูภูมิฐานดูอบอุ่นดูดูพร้อมมึงดูแบบเป็นคนที่สังคมต้องการอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะคือเป็นแบบนั้นแต่อย่างที่บอกว่าตัวเขานะคะไม่ได้มีปัญหากับเมียของเขาเขาไม่ได้มีปัญหากับแฟนของเขาหรือครอบครัวของเขา เอ่อคิมเห็นว่าชีวิตครอบครัวของเขาดูแน่นมากจริงๆนะคะดูแนบแน่นมีลูกมีเต้ามีอะไรที่ดูเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากแต่ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาคุยกับคุณคือการที่เขาโกหกทั้งหมดเขาปิดบังคุณทั้งหมดเขาไม่ได้บอกเรื่องอะไรกับคุณเลยนะคะนะทุกอย่างมันเป็นการปิดหูปิดตากันเนี่ยเห็นไหมแปดดาบกับสองดาบดูสิ เห็นรูปเปล่า ผู้หญิงโดนฆ่าตาหมดเลยเห็นป่ะ มันเป็นการโกหกปิดบังการไม่บอกความจริงนะคะกับคุณนะคะทั้งหมดมันคือเรื่องโกหกทั้งนั้นเลยจ้ามึงที่มึงเจอเนี่ยตอนเนี้ยคนชาวราศีเมถุนอันนี้คือขำๆนะที่มันจะบอกให้นะอันนี้ขำๆแล้วมึงไม่ต้องดราม่าด้วยนะที่เก็บไปนั่งเช็ดน้ำตาอีกนะคะเอาละมา ต่อไป เจาะใจคุณซิเป็นไง เดี๋ยวสักครู่นะคะคอมดับ เอาละค่ะ เจาะใจชาวราศีเมถุน มาดูว่าคุณรู้สึกยังไง คุณเป็นยังไงบ้างเนี่ยตายแล้วมั้งป่านนี้ เอาละค่ะเจาะใจชาวราศีเมถุนหน่อยสิคุณรู้สึกยังไงบ้างตอนนี้ความรู้สึกคุณเป็นไง เอาล่ะมา เอาล่ะค่ะใบแรกจ้ะ Eight of Swords สองเหรียญค่ะ Knight of Wands แปดไม้เท้าแล้วก็เป็น Page of Wands ขยายตรงนี้ได้ Knight of Swords อย่างที่บอกว่า คือตัวคุณเนี่ยบางทียังไม่เชื่อเรื่องที่เกิดขึ้นด้วยซ้ำอะนึกออกปะบางทีมันไม่เชื่อแล้วก็งงงเบอร์เบอร์ว่าเฮ้ยมันมันมันเมื่อไหร่วะกูอยู่ในความสัมพันธ์นี้มานานแค่ไหนวะกูวิ่งปกูปล่อยเขาวิ่งเข้าวิ่งออกในชีวิตกูวนเวียนมาหากูนานแค่ไหนแล้วคุณไม่เคยเอะใจคิดว่าคุณไม่เคยเอะใจเพราะเขาสม่ำเสมอมาตลอดเวลาถึงเวลากูเป๊ะมากถึงเวลากูคอถึงเวลากูโทรมันเป๊ะมากจริงๆจนคุณไม่คิดว่าเขาจะมีอะไรคุณไม่ได้คิดเรื่องนี้เลยนะคะ Knight of Swords อย่างที่บอกขึ้นในแปดไม้เท้าสิ่งที่คุณรู้มาแม่งก็รวดเร็วเช่นกันรู้แบบงงๆเบอร์เบอร์ชิบหายคืออะไรวะเนี่ยแบบนั้นนะเพราะทุกอย่างมันดีมากคิดมองว่าทุกอย่างมันดีมากคุณรับไม่ได้รับไม่ได้รับไม่ไหวรับไม่ทันกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะนะคิมไม่เห็นความเจ็บปวดหรอกแต่คิมเห็นความงง ความไม่เชื่อหรืออะไรก็ตามที่คุณคิดว่าเมื่อก่อนมันดีมากมันแค่กำลังหาคำตอบว่ามันเกิดอะไรมากกว่านะคะสิ่งที่คุณเป็นเนี่ยชาวราศีมิถุนอันนี้ที่คิมเห็นก่อนนะในใจของคุณณขณะนี้ค่ะดูว่ามันมันมัน มันคิมไม่เห็นความเจ็บปวดก่อนคิมเห็นความงงนี่เรื่องจริงนะคิมเห็นแค่ความงงความเบอร์เบอร์การนั่งถามตัวเองแบบนั้นมากกว่าค่ะนะคะเอาล่ะทีนี้ มาดูมาดูคนคนนั้นสิ มาดูเขาคนนั้นของชาวราศีเมถุนนะคะ ว่าเขาคนนั้นคิดกับคุณยังไงนะคะ มาดูซิว่าเขารู้สึกผิดบ้างไหม เขามีความรู้สึกอยากจะขอโทษคุณบ้างไหม หรือว่าอะไร มาขอดูหน่อยสิ มาดูใจเขาหน่อยสิ เอาล่ะ Knight of Swords Chariot The Lover ค่ะ The Justice และก็เป็น The Emperor คิมมองว่าเขารู้สึกกับคุณมากจริงๆนะคะ ถามว่าเขาอยากจะโกหกคุณไหม คิมมองว่ามัน คือเขารู้ตัวอยู่แล้วดีกว่าว่าเขาก็มีมีเมียหรือมีผัวหรืออะไรก็อย่างที่อยู่ในบ้านเขาอะนะเขาก็มีอยู่แล้ว แต่อย่างที่บอกว่าการคุยกันกับคุณมันอาจจะ มันอาจจะไปสั่นคลอนตรงนั้นน่ะนึกออกไหมมันจะไปสั่นหัวใจของเขาเพราะคิมเห็นว่าเขารู้สึกกับคุณจริงๆนะคะเขามุ่งมั่นที่จะจีบคุณจริงถึงแม้เขาจะมีคนข้างหลังก็ตามแปลกดีว่ะนะฮะตอนนี้ถามว่าเขาเป็นไงเขารู้สึกผิดค่ะเขารู้สึกว่าเขาทำผิดพลาดทั้งทั้งทั้งสองฝั่งเลยทั้งกับคุณเองแล้วก็กับ บรรดาเขาเรียกว่าอะไรบรรดาครอบครัวของเขานะเขารู้สึกผิดพลาดมากรู้สึกแย่มากกับสิ่งที่ตัวเองเป็นตอนนี้แต่ถ้าถามเรื่องความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเขามันเป็นความรู้สึกของจริงที่เขาไม่ได้ตั้งใจจะโกหกถึงแม้เขาจะโกหกก็จริงก็ตามเถอะแต่คิดว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจะทำอย่างนั้นไม่ตั้งใจจะโกหกไม่ตั้งใจให้มันเป็นขนาดนี้หรือว่าอะไรแบบนั้นนะคะเขาหวังว่าวันหนึ่งคุณก็จะรู้แหละว่ามันคืออะไรแต่เขาไม่คิดว่ามันจะมันจะมันจะเจอเรื่องแบบนี้มันจะมันจะจบลงแบบนี้หรือว่าเกิดขึ้นแบบนี้ขึ้นมันเร็วเกินไปเขาก็ไม่ได้เขาเรียกอะไรไม่ไม่ได้คาดหวังให้มันเกิดขึ้นเร็วขนาดนั้นอะไรเนี้ยเขาคิดคิมคิดว่าวันหนึ่งเขาจะบอกคุณ หรือว่าตะล่อมบอกคุณหรือพยายามที่จะ บอกเป็นในๆอะไรแบบนั้นมากกว่านะคะเท่าที่คิมเห็นนะ อืมเหมือนโทษตัวเองอยู่นะเออเอาล่ะทีนี้มาดูแนวโน้มสิ มาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวราศีเมถุนค่ะมาดูซิว่ามันจะเป็นยังไงค่ะวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเอ็ด นี้ค่ะนะคะดูไว้เป็นไกด์ไลน์อย่าดราม่าถ้ามันตรงก็ก็อึบไว้อย่ากรี๊ดเข้าใจไหมถ้ามันตรงอ่ะถ้ามันไม่ตรงก็ก็แค่เปิดปิดมันฟังไว้เป็นความบันเทิงอะไรแบบนั้นนึกออกปะไม่ต้องดราม่าใต้คลิปนะคิมขี้เกียจลบคิมขี้เกียจบล็อกแล้วนะคะ เอาละมา เอาละยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเอ็ดค่ะ แนวโน้มของคุณกับเขามันจะเป็นยังไงขอดูหน่อยสิ เอาล่ะใบแรกค่ะ ใบแรกคุณได้ Seven of Swords ค่ะ The Temperance ค่ะนะคะ The Wheel of Fortune นะคะเก้าไม้เท้าแล้วก็เป็น The Moon คิมไม่เห็นการเลิกราแบบขาดของคุณกับเขาคิมเห็นว่าสุดท้ายแล้วความสัมพันธ์คุณก็ยังอยู่อย่างนี้ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเอ็ด เนี่ย มันเป็นอะไรที่ไม่ได้คำตอบ ไม่ได้การเคลียร์ ทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็ยังนั่งตอบตัวเอง นั่ง นั่ง นั่งย้ำตัวเองอยู่ได้ว่าตัวเองเนี่ย โง่แบบนั้นนะคะ พูดเลยนะคะ ว่าคุณคิดว่าคุณโง่ อันดับแรกเลยโง่ให้เขาหลอกให้เขาวนไปวนมา แต่อย่างที่บอกว่าถามว่าเลิกกับเขาได้ไหม มันยากที่จะพูดคำนั้น คิมเข้าใจเลยนะ เห็นไพ่แบบนี้เนี่ย มันดูยากที่จะพูดคำนั้น อยากเลิกไหม มันต้อง มันต้องอยากเลิกอยู่แล้ว เพราะเขาไม่ใช่ของเรา นะคะ แต่ถามว่ากูทำได้ไหม มึงมาทำ มึงมาลองเป็นไหมล่ะ อะไรแบบนี้ คือเข้าใจอะนะ มันไม่ได้ตัดกันง่ายๆหรอกค่ะ เพราะคิมมองว่ามันเพิ่งจะเกิดขึ้น ปัญหานี้มันยังไม่ได้แก้เลย มันยังไม่รู้ว่า คือต่างคนมัน มันเหมือนกับว่ามึง เขาเรียกอะไร เหมือนกับคุณถูกหวยแล้วคุณไม่ยังไม่รู้จะเอาเงินไปใช้อะไรอ่ะ นึกออกป่ะ อารมณ์เป็นแบบนั้นอ่ะ เหมือนกันเนี่ยก็โดนถูกหวยเหมือนกันเนี่ย รางวัลใหญ่ด้วยเนี่ย เลยไม่รู้จะทำยังไงกับมันเนี่ย เหมือนกันค่ะ ยังเป็นอารมณ์ของความขุ่นมัว ง่ายๆเลย ความคิดถึง ความโหยหา ความ ความเกลียดตัวเอง มันเป็นทุกอย่าง มันมีทุกอย่างเข้ามาหาคุณเลยนะขณะนี้ค่ะ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเอ็ด นี้ระวังความคิดตัวเองที่จะทำร้ายความรู้สึกด้วยนะคะ ต้องพูดอย่างนั้นนะ ยังไม่มีอะไรดีขึ้นหรอกค่ะ คุณก็อยู่ในความสัมพันธ์อย่างนี้วนไปนะคะ ยังไม่เลิกกันค่ะ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเอ็ด นี้นะจ๊ะ เอาล่ะ ทีนี้มาดูพี่เย็นเจี๊ยบสิ พี่เย็นเจี๊ยบเขาให้อะไรชาวราศีเมถุนคะ คนโสดรอสักครู่นะคะ เอาล่ะ มาดูพี่เย็นเจี๊ยบสิเขาให้อะไรชาวราศีเมถุนเอาล่ะ ใบแรกจ้ะ King of Wands ค่ะ สิบถ้วยค่ะ The Hermit สิบเหรียญแล้วก็เป็น Chariot เขาบอกให้คุณทำลายตัวเอง <laughs> อารมณ์เหมือนกับว่า คือเข้าใจว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็ว แล้วมันยังไม่ได้คิดจะทำอะไรต่อไป มันกำลังอยู่ในความเบลอ ความ ความงงอยู่ เขาบอกให้คุณคิดเสมอว่าเขาไม่ใช่ของคุณ เขามีครอบครัวแล้วเท่านั้นจะทำ มันจะทำให้คุณน่ะออกมาได้ง่ายที่สุด เขาเรียกว่ามองให้เห็นถึงความถูกผิดถูกต้องแม้คุณจะไม่ตั้งใจเข้าไปก็ตาม แม้คุณจะไม่รู้มาก่อนก็ตามนะคะ แต่ตอนนี้คุณรู้แล้ว ถ้าคุณรู้แล้วคุณสมควรทำยังไง เขาเรียกว่าอะไร มันไม่ ไม่จำ ไม่จำ ไม่จำเป็นต้องมีใครมาบอก นึกออกปะ คุณรู้ว่าคุณต้องทำยังไง แต่เขา เขาบอกว่าถ้ามันยังยากอยู่ ก็ให้เวลากับตัวเองนะคะ ให้เวลาซะ ให้เวลากับมัน มีลิมิตกับมันซะนะคะ กับเรื่องนี้ว่าทุกอย่างมันสมควรจะจบไหม หรือว่าถ้าคุณจะเลือกที่จะไม่อยากฟังคุณก็แค่เงียบหายไป นะเงียบหายไปเลยนะคะ เฟดตัวเองออกไปแค่นั้นเองค่ะนะทุกอย่างมันก็จะได้จบง่ายอะไรแบบนั้นนะคะอย่าอยู่เลยค่ะเพราะว่ามันบาปนะมันบาปนี่คิมพูดจริงนะคะว่ามันบาปแต่อย่างที่บอกว่าถ้าคุณไม่ตั้งใจมันคนไม่รู้ไม่ผิดคิมจะพูดคำนี้คนไม่รู้ไม่ผิดแต่ถ้ารู้แล้วแล้วคุณไม่เลิกคุณผิด ชัดเจนเนาะตามนั้นโอเคไหมเอาล่ะทีนี้ คนโสด คนโสดชาวราศีเมถุนค่ะเอาล่ะคิมต้องการให้คุณโสดมาแล้วสามเดือนเท่านั้นนะคะเกินสามเดือนหลังนั้นอะประมาณนั้นนะให้มันถึงสามเดือนก่อนแล้วค่อยมาดู part คนโสดนะเอาล่ะค่ะไม่ใช่เพิ่งทะเลาะกับแฟนเมื่อวานแล้ววันนี้มาดูคนโสดไม่ได้นะมึงไม่ได้ทำอย่างนั้นไม่ได้นะ <laughs> เอาล่ะมาดูคนโสดชาวราศีเมถุนค่ะคิมอยากดูว่าที่ผ่านมาคุณเป็นเช่นไรชีวิตคุณเป็นไงบ้างขอดูหน่อยจ้ะ เอาล่ะมาดูซิ เอาล่ะใบแรกค่ะ ได้สิบเหรียญค่ะได้สามดาบได้สี่ไม้เท้าได้สี่ถ้วยแล้วก็ได้ Page of Cup ต้องบอกว่าความสัมพันธ์ใหม่ที่คุณเจอมาณขณะนี้ช่างน่าผิดหวังมึงนะช่างน่าผิดหวังนะช่างกล้ามาหลอกกูแบบนั้น <laughs> คือ คุณเนี่ยเป็นคนที่ฉลาดนะคะคนชาวราศีเมถุนนะคิมเห็นคุณฉลาดแล้วคุณพร้อมมากแล้วคุณก็ไม่ได้คนโง่จริงๆอะนะใครที่เข้ามาคุณรู้หมดอะว่ามึงมีแฟนหรือเปล่ามึงพูดอย่างเงี้ยมึงต้องการอะไรคุณรู้หมดนะคะคุณรู้สึกว่าคนที่เข้ามา มาก่อนอันเนี้ยแม่งไม่จริงใจกับกูเลยสักคนหนึ่งทั้งที่คุณก็เป็นคนดีพอนะคิมมองอย่างนั้นนะคะดูเป็นเจอใครก็น่าผิดหวังไปซะหมดนะคะดูน่าเบื่อไปซะหมดแบบนั้นเหมือนจะดีแล้วความรู้สึกเหมือนจะดีแล้วแม่งก็น่าผิดหวังอีกแล้วอะไรแบบนั้นนะคะเข้ามาหลอกกูอีกแล้วเข้ามาอยากได้ตังค์กูอีกแล้วอะไรแบบนี้มึงเอาล่ะทีนี้มาดูว่ายี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเอ็ดนี้ค่ะมาดูว่าคนโสด มันจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณหรือไม่ขอดูหน่อยสิ ใบแรกจ้ะ อ่าฮะได้ Page of Wands ไม่เข็ดนี่ Page of Wands นะคะ The Chariot ค่ะ The Empress ค่ะ King of Cup นะคะ แล้วก็เป็น Ace right คิมจะบอกอย่างนี้ว่า คุณก็ไม่เข็ดหรอกนะยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเอ็ดนี้ค่ะคุยกับคนอื่นไหมคุยมึงกูก็คุยใครเข้ามากูก็คุยแต่ถามว่า ความสัมพันธ์พัฒนาไหมเปล่าไม่ได้พัฒนานะคะแค่คุยเฉยๆเพราะว่าคุณไม่รู้ว่าความสัมพันธ์มันจะจบตรงไหนบางคนเนี่ยเป็นคนละภาษากันบางคนอยู่ไกลกันบางคนที่แบบโอ๊ยมึงแค่แค่คิดกูก็ปวดหัวแล้วอะไรแบบนี้ค่ะแต่คุยไหมคุยค่ะคุยเพื่อตัวเองเพราะตัวเองเนี่ยคิดมองว่าคุณเหงา นะคุยเพราะคุณเหงาล้วนๆมีคนคุยคุณก็คุยบางทีคุยได้ไม่ถึงสามวันหรอกกูเบื่อแล้วอะไรเป็นแบบนั้นค่ะเป็นเรื่องปกติที่คุณคุยกับคนอื่นแต่คิมยังไม่เห็นใครที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณณขณะนี้อย่างเราก็ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเอ็ดนี้คิมก็ยังเห็นคุณโสดอยู่ค่ะนะคะนั่นคือทั้งหมดของชาวราศีเมถุนนะจ๊ะเอาละค่ะราศีต่อไปนะคะคิมจะเปิดของราศีกรกฎวันนี้ราศีเมถุนคิมไปก่อนค่ะไว้เจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย